เราจะป้องกันเหตุทะเลาะวิวาทเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับลูกศิษย์เราทุกย่างก้าวเหมือนกันคือเด็กอ่ะเขาจะแบ่งสายกันถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยเราแบ่งสายอาจารย์เหมือนกันเราไปรับส่งอาจารย์ไปรับแถวบ้านเลยขึ้นรถเมล์มาด้วยกันอย่างพี่จะยกเคสให้ฟังนะครับว่าคือมันมีความพลาดเราอยู่ประมาณ หกเจ็ดสิบ คนแล้วพลาดขึ้นมาคนหนึ่งสองคนสถาบันอื่นเนี่ยบอกเลยนะมันใจหายนะแต่เวลาเกิดสถานการณ์นี้นะผมจะย้ำกับอาจารย์เราเสมอนะมึงต้องเข้าไปประกบเขาเลยแล้วก็เป็นอาจารย์ที่เป็นเพื่อนกับอาจารย์ของเองด้วยเพราะฉะนั้นสบายใจได้กูดูแลให้ทุกอย่างจบเรียบร้อยไม่ใช่แค่เขาพลาดไอเราพลาดก็มีอย่างยกตัวอย่างเคสเนี้ยที่บอกว่าเคยมีน้องสองคนที่พลาดมานะมาอยู่สถานการณ์หน้าโรงเรียนเรานะคือดันออกมาช้าเพื่อนสายตัวเองนะแม่งกลับไปหมดแล้วเหลืออยู่สองคนกับอาจารย์เขาผ่านมานี่คือต้องบอกเลยว่าเต็มคันมาปุ๊บเนี่ยมันเป็น step ของเราอยู่แล้วว่าเราเนี่ยจะให้ลูกศิษย์อยู่ข้างหลังและอาจารย์เราเนี่ยจะเดินไปปะทะพูดคุยวันนั้นเหตุการณ์เหมือนกันแต่ที่ไม่เหมือนกันคือมีน้องสองคนที่เคยพลาดมาขึ้นคันเราเนี่ยดันอยู่ในรถคันนั้นด้วยน้องสองคนที่เคยหลงมาเราอ่ะเขาแสดงตัวออกมาเลยนะเขายกมือไหว้สวัสดีก่อนอาจารย์จำผมได้ไหมครับวันนั้นที่อาจารย์ช่วยผมบลาบลาบลาเรื่องราวสถานการณ์นั้นมันก็ผ่านไปด้วยดี